1 2 3 RA สวัสดีค่ะ
RA สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยูวากาชาติโคศกประจำทีมโมจิค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกเสือใจกล้าพร้อมลุย มิวค่ะ
สวัสดีค่ะ ยุวกาชาดสายทดลองน้ำชาค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ค่ะ
โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ค่ะ
วันนี้ RA Brave จะพาทุกท่านไปผจญภัยค่ายลูกเสือและยุวกาชาดค่ะ
ตอนนี้ทุกท่านพร้อมไปผจญภัยกับพวกเราหรือยังคะ
พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลย
ไปกันเลย
เอ๊ะ ทำไมอากาศช่วงนี้ร้อนจริงจริงๆเลยนะ เมื่อแค่เดินมาเข้าแถวเหงื่อก็ออกเต็มตัวเลย
ก็น่าสงสารนะคะ ที่ลูกเสือต้องใส่เสื้อสีดำทำให้เหงื่อออกเยอะขนาดนั้น
ดูอย่างยุวกาชาดของพวกเราสิคะ ใส่เสื้อสีขาวไม่ค่อยร้อนเลยค่ะ
เอ มันเกี่ยวกันด้วยเหรอว่าสีเสื้อจะทำให้รู้สึกแตกต่างกันขนาดนี้นึกว่าวันนี้แค่อากาศร้อนแค่นั้นนะคะเนี่ย
ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะคะ แต่เป็นหลักทางวิทยาศาสตร์เลย
ฮะ วิทยาศาสตร์แล้วเราจะรู้ได้ยังไงเหรอคะว่าสีเสื้อมันมีผลต่อความร้อนด้วย
งั้นเรามาเริ่มหากันเลยไหมคะ ว่าสีไหนจะรอดสีไหนจะปัง
งั้นเราไปเริ่มการผจญภัยที่มีชื่อว่า Science Action ยิงแล้วรู้
ยิงแล้วรู้
มาค่ะ มาค่ะ มาทางนี้เลย เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพิสูจน์ว่า สีดำมีผลต่อความร้อนยังไง
ต้องทำยังไงเหรอคะ
ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่ใช้เลเซอร์ที่โมจิเตรียมมา ก่อนอื่นให้มิวหยิบเลเซอร์มาก่อนนะคะ และยิงไปที่ลูกโป่ง ยิงจากซ้ายไปทางขวา ถ้าพร้อมแล้ว นับ
หนึ่งสอง
1 2 3
อุ้ยลูกโป่งสีดำแตก
นั่นสิคะ
อ้าวทำไมสีแดงไม่แตกล่ะคะ
ได้ไงคะเนี่ย
สีเขียวสีขาวก็ไม่แตก ได้ยังไงคะเนี่ย
ยอดเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าลูกโป่งสีดำแตกแต่ลูกโป่งสีขาวเขียวแดงไม่แตกมันเป็นไปได้ยังไงกันคะเนี่ย
เป็นไปได้ค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
มีคำตอบ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เลเซอร์เป็นลำแสงขนานที่มีความเข้มสูงนั่นเองค่ะ
แต่ทำไมลูกโป่งสีดำแตกแต่ลูกโป่งสีขาวเขียวแดงไม่แตกล่ะคะ
นั่นก็เป็นเพราะว่าความสามารถในการดูดกลืนแสงของลูกโป่งสีเข้มมีมากกว่าลูกโป่งสีอ่อน จึงทำให้ลูกโป่งสีเข้มรับความร้อนแล้วแตกนั่นเองค่ะ
จากการทดลองของคุณโทชิอากิ อิจิโนเซะ นักวิจัยจากสถาบันวิจัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติประเทศญี่ปุ่น ได้ทำการทดลองว่าเสื้อผ้าสีใดช่วยให้รู้สึกเย็นมากที่สุด โดยนำเสื้อโปโล 9 สีมาวางไว้กลางแจ้งเป็นเวลา 5 นาที จากนั้นคอยสังเกตผ่านกล้องจับความร้อนแล้วพบว่าสีขาวมีความเย็นมากที่สุด รองลงมาคือสีเหลือง ส่วนสีดำมีอุณหภูมิที่ร้อนที่สุดนั่นเองค่ะ
ดังนั้นเราควรเลือกใส่เสื้อผ้าสีอ่อน เนื้อผ้าเบาโปร่งจึงจะทำให้เราไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคฮีทสโตรกนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่า วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องง่าย
เป็นเรื่องง่าย
เอ๊ะว่าแต่ในฐานผจญภัยตอนกลางคืนพวกเราอยู่กลุ่มเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะผู้กำกับได้แจกแผนที่ให้ทางลูกเสือเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนู้นค่ะแผนที่เชิญทางนั้นได้เลยค่ะ
โอ้โห มองไม่ออกเลยค่ะ ทำไมมันมองไม่เห็นลายทางแผนที่อะไรเลยคะ
นั่นสิคะ แกล้งกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่น่านะคะ เอ ว่าแต่คุณครูยุวกาชาดได้ฝากอุปกรณ์อะไรมาบ้างไหมคะ
แป๊บนึงนะคะ ขอค้นก่อน
ได้เลยค่ะ
รอแป๊บนึงนะคะ จริงด้วย มีค่ะ คุณครูให้มาตอนลงทะเบียนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราน่าจะมองเห็นแผนที่แล้วล่ะค่ะ
ฮะ แค่นี้ก็เห็นเลยเหรอคะ
แน่นอนค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกับการผจญภัยครั้งที่สองที่มีชื่อว่า Hidden Map
ยิงแล้วเห็น
ยิงแล้วเห็น
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อยากรู้แล้วว่าเราจะต้องเดินไปทางไหนบ้าง
ตอนนี้ทุกท่านก็คงตื่นเต้นที่จะเห็นแผนที่ของพวกเราแล้ว แต่ก็คงตื่นเต้นมากกว่านี้ ถ้ามีผู้กล้าออกมาหนึ่งท่านค่ะ
หนึ่งท่านค่ะ
เชิญผู้กล้าออกมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้กล้า
สวัสดีค่ะท่านผู้กา
ผู้กล้าชื่ออะไรหรอคะ
ชื่อกัปตันครับ
คุณกัปตัน มิวอยากให้คุณกัปตันฉีดสารที่มิวมีฉีดลงไปเป็นบนแผนที่ได้เลยค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วนับ หนึ่งสองสาม
สองสาม ทุกคนลองสังเกตที่แผนที่ดูดีๆนะคะ ว่ามีเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไง
เห็นการเปลี่ยนแปลงของแผนที่หรือยังคะ อยากเห็นแล้วว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
โอ้สีสวยมากเลยค่ะอันนี้เป็นสีน้ำเงินแกมเขียว
สวยมาก
อันนั้นเป็นสีม่วงแดง ฮะ เป็นไปได้ไงคะเนี่ย
สวยมากๆเลยค่ะ
นั่นสิคะ สีสวยมากๆ
ว้าว มีแผนที่ปรากฏขึ้นมาจริงๆด้วย
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณท่านผู้กล้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะว่าแต่แผนที่เกิดปรากฏขึ้นมาได้ไงเหรอคะ ซึ่งตอนแรกแทบมองไม่ออกเลย แผนที่อีกอันนึงเป็นสีม่วงแดง และแผนที่อีกอันนึงเป็นสีน้ำเงินแกมเขียว เป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย
ถ้าทุกคนอยากรู้วิทยาศาสตร์
มีคำตอบ
มีคำตอบ เมื่อฉีดน้ำดอกอัญชัน สีน้ำเงินที่มีสารแอนโทไซยานิน สารนี้ละลายในน้ำได้ดี เมื่ออยู่ในสภาวะกรดจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีแดง แต่เมื่ออยู่ในสภาวะเบสจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงิน นอกจากนี้ indicator ธรรมชาติชนิดอื่นๆ เช่นกะหล่ำปลีสีม่วงที่มีสารแอนโทไซยานิน เมื่ออยู่ในสภาวะกรดจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีแดง แต่เมื่ออยู่ในสภาวะเบสจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ส่วนขมิ้นชันที่มีสารเคอร์คูมิน สารนี้ละลายในน้ำได้ดี จะเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีน้ำตาล เมื่ออยู่ในสภาวะเบสนั่นเองค่
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วเราสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรคะ
เราสามารถนำไปใช้ในการตรวจสอบความเป็นกรดเบสของสารในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ใช้เป็น indicator ในการไทเทรตกรดเบสเพื่อหาจุดที่กรดเบสทำปฏิกิริยากันได้พอดีค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องง่าย
เป็นเรื่องง่าย งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่ที่ฐานผจญภัยตอนกลางคืน ตอนนี้เราแยกย้ายกันไปพักผ่อนก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอ๊ย ตกใจหมดเลยค่ะ
นั่นสิคะ หัวใจจะวาย
จะไม่ให้ตกใจได้ไงล่ะคะ ก็มืดขนาดนี้แสงไฟจากโทรศัพท์ก็ยังมองไม่เห็นเลยค่ะ
นั่นสิคะ แรม15ค่ำมืดสนิทขนาดนี้ แล้วเราจะมองแผนที่กับทางต่อยังไงล่ะคะ
จริงด้วย ในกระเป๋าโมจิมีนมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แป๊บนะคะ
แล้วมีใครพอมีน้ำเปล่าบ้างไหมคะ จะยืมกรรมการก็เกรงใจค่ะ
มีค่ะ มีค่ะ ขอค้นก่อนนะคะ
นี่ค่ะนมว่าแต่เอามาทำอะไรเหรอคะ
ก็จะทำให้พวกเรามองเห็นแผนที่จำทางได้ง่ายขึ้นยังไงล่ะคะ
นี่ค่ะน้ำว่าแต่เราจะมองเห็นแผนที่ได้ยังไงเหรอคะ
ง่ายมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันกับการผจญภัยครั้งที่ 3 ที่มีชื่อว่าไบมิก
ผสมแล้วปัง
ผสมแล้วปัง
ก่อนอื่นเลยต้องขอให้มิวกับโมจิช่วยน้ำชาหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกให้เทนมลงไปในน้ำนิดนึงค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำไปวางไว้บนไฟฉายจากโทรศัพท์ได้เลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ
ว้าว สว่างดีจังเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้มองเห็นทางกับแผนที่แล้ว
ว่าแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะเนี่ย
ง่ายมากค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้วิทยาศาสตร์
มี
มีคำ
มี
คำตอบ
ตอบ
การทดลองนี้เกิดจากปรากฏการณ์ทินดอนค่ะ
ว้าวทินดอน
ว้าวทินดอน
ใช่แล้วค่ะ ปรากฏการณ์ทินดอนเป็นปรากฏการณ์การกระเจิงของลำแสง เมื่อผ่านเข้าไปในสารคลอรอยด์ซึ่งสารคลอรอยด์ในที่นี้คืออนุภาคของนมที่กระจายอยู่ภายในน้ำนี้นี่เองค่ะ
แบบนี้นี่เอง
และถ้าเราเห็นลำแสงในของเหลวหรืออากาศ แสดงว่ากำลังเกิดปรากฏการณ์ทินดอน เช่นในธรรมชาติคือ แสงที่ส่องผ่านหมอกหรือควันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสารละลายจำพวกน้ำ น้ำเกลือจะมองไม่เห็นปรากฏการณ์ทินดอนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
และเราสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงเหรอคะ
1. ตรวจสอบชนิดของสารว่าเป็นสารคลอรอยด์หรือสารละลาย 2. ตรวจจับอนุภาคเล็ก เช่น ควันหรือฝุ่น และ 3. นำมาสร้างแสงและเงาที่ เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ทินดอนเพื่อความสวยงามของศิลปะนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าวิทยาศาสตร์
เป็นเรื่องง่าย
เป็นเรื่องง่าย ถ้าอย่างนั้นมิวขอตัวไปดูแผนที่ก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
แผนที่บอกให้เราเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวขวาค่ะ เดินไปข้างหน้า3ก้าว ถอยหลัง2ก้าว
ถึงหรือยังคะ นานแล้วนะ หลงหรือเปล่าเนี่ยท่านนายหมูลูกเสือ
เอ ก็น่าจะถึงแล้วนะคะ แต่มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ ในแผนที่บอกให้ปรบมือตรงจุดที่ระบุ
ตรงนั้นหรือเปล่าคะเนี่ย
เหมือนจะใช่นะคะ
งั้นโมจิรู้แล้วค่ะว่าคืออะไร
อะไรหรอคะ
อะไรเหรอคะ
ถ้าทุกคนอยากรู้เราไปเริ่มผจญภัยครั้งที่ 4 ที่มีชื่อว่าแคปแคปบูมตบแล้วติด
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
ไม่ใช่ตรงนั้นค่ะ
แล้วตรงไหนหรอคะ
งั้นทุกคนตามโมจิมาทางนี้เลยค่ะ ทุกคนก็คงอยากจะรู้มากเลยใช่ไหมคะ
มาค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนับ
1 2 3โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ
สุดยอดเลย ว่าแต่แค่ได้เสียงปรบมือกลุ่มดาวต่างๆ ก็ปรากฏ แต่พอปรบมืออีกรอบนึงกลุ่มดาวต่างๆ ก็ดับ เป็นเพราะอะไรคะ
ถ้าทุกคนอยากรู้ วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
มีคำตอบ
อุปกรณ์แรกที่เราจะใช้ในการทดลองนี้คือ Sound Detection Sensor
ว้าว
ว้าว Sound Detection Sensor
Sound Detection Sensor
ใช่ค่ะ เซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงเป็นโมดูลที่รับคลื่นความถี่จากเสียง เมื่อมีเสียง ปรบมือ เคาะ จะส่งข้อมูล output ไปยังบอร์ด Arduino นั่นเองค่ะ
บอร์ด Arduino
บอร์ด Arduino
ใช่ค่ะ บอร์ด Arduino ทำหน้าที่ควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ เมื่อมีเสียงมากกว่าค่าที่ตั้งไว้ จะทำให้รีเลย์ติดนั่นเองค่ะ
รีเลย์คืออะไรหรอคะ
รีเลย์เปรียบเสมือนสวิตช์ไฟฟ้า ใช้ในการเปิดปิดไฟฟ้าอัตโนมัติ เพื่อควบคุมวงจร ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแม่เหล็กนั่นเองค่ะ ซึ่งรีเลย์ที่โมจิใช้เป็นรีเลย์กระแสตรง 5 โวลต์ DC
5 โวลต์ DC
ถูกต้องแล้วค่ะ ประโยชน์ที่นำมาใช้ในการทดลองนี้คือ 1. ตรวจจับเสียงรบกวน 2. เปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อมีเสียง 3. ระบบรักษาความปลอดภัยเมื่อมีเสียงผิดปกติ เช่น เสียงทุบกระจก 4. ช่วยเหลือผู้พิการทางการได้ยิน เมื่อมีเสียงแจ้งเตือน เห็นไหมล่ะคะว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องง่าย
เป็นเรื่องง่าย
ดูกลุ่มดาวต่างๆที่ปรากฏสิคะ สวยมากๆเลยค่ะ
นั่นสิคะสวยมากๆเลย
นี่คือกลุ่มดาวหมีใหญ่และตรงนี้คือกลุ่มดาวหมีเล็กใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ว่าแต่ในกลุ่มดาวหมีเล็ก จะมีกลุ่มดาวเหนือที่อยู่ตำแหน่งทิศเหนือโดยไม่เคลื่อนที่ไปไหน แต่ว่าน้ำชาก็ไม่รู้เลยค่ะว่าดาวเหนืออยู่ตรงไหนของดาวหมีเล็ก
มองง่ายมากค่ะ แค่มองไปที่ลำตัวของดาวหมีใหญ่ ลากเส้นตรงลงมาที่ดาวหมีเล็ก ตำแหน่งตรงนั้นเลยค่ะ คือดาวเหนือ
โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ
นี่คือความสวยงามที่คุณครูของพวกเราต้องการให้เห็นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เสียดายจังกำลังสนุกอยู่เลยค่ะ
ไม่ต้องเสียดายไปนะคะ ถึงแม้ค่ายเราจะจบ แต่เรายังสามารถผจญภัยไปกับวิทยาศาสตร์ได้ทุกวันและเวลาเลยค่ะ
เพราะวิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่ในแค่ห้องเรียน
แต่อยู่ในชีวิตอยู่ในธรรมชาติรอบตัวเรา
เพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบ
มีคำตอบ สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ